เอาละครับ สวัสดีครับ ทุกคนก็อยู่กับ Miracle.Gamer นะครับ วันนี้พี่ก็จะมาสอนเทคนิคการเก็บดาวไต่แรงค์นะครับ ก็เทคนิคง่ายๆคือเราต้องขั้นแรกเราต้องมากันสามคนนะครับ ตัวที่ใช้พี่ใช้ก็คือมาแกงก้านะครับ เพราะว่ามาแกงก้าเนี่ยเก่งต้นเกมนะ พี่ก็เลยเอามาแกงก้ามา ส่วนเพื่อนพี่ก็ใช้แวนนะครับ อีกตัวหนึ่งอีกคนหนึ่งก็คือใช้วอลขานนะครับ ก็คือพารุ่นพี่มาเก็บดาวนั่นเองก็คือวอลขานนะครับ สมัครใหม่ก็คือเล่นไม่เป็นนะ แต่ก็เคยเล่นมาแล้วนะครับ แต่ก็เล่นยังไม่เก่งนะ ก็กำลังฝึกอยู่ ตอนนี้ก็พามาเก็บดาวนะ เพื่อแบกกันต่อไปนะครับ <laughs> สงสัยไหมทำไมตัวแบกเนี่ยไม่ไม่ใช้ฟาร์ม เพราะว่าพี่จะเล่นแผนเดินกันไปสามคนเว้ย แล้วข้อดีอย่างหนึ่งคือเรามาด้วยกันสามคน เราคุยกันรู้เรื่อง ส่วนเขาบางคนก็อาจจะมาสามคนแต่เล่นกันคนละตำแหน่งไง บางคนอาจจะฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย พอเฮ้ยเพื่อนมันมาแย่ง buff เราก็จะวิ่งมาช่วย ก็เข้ามาทีละคนไง เราก็คิวอะคิวเรื่อยๆนะครับ ก็คิวเหมือน creep อะใครเข้ามาก็เป็น creep สำหรับเรานะครับ ก็แผนการก็จะประมาณนี้ มันก็จะทำให้ฟาร์มทีมเขาเนี่ยก็กลายเป็นตัวธรรมดาไปเลยนะครับสำหรับสไตล์ที่พี่เล่นนะครับ ก็คือพี่จะทำการยึด buff ก่อนนะครับ พอยึด buff เสร็จอย่างเงี้ย พี่ก็จะวิ่งเข้าเลนเพื่อมาเคลียร์ creep แล้วก็ดันป้อม พอ buff เขาเกิด เราก็จะวิ่งกลับไปยึดพื้นที่เขาเหมือนเดิมนะครับ ก็จะทำอย่างเงี้ยไปทั้งเกมครับสำหรับ rank ที่พี่อัดตอนนี้นะครับ ก็จะเป็น rank Gold นะครับ แต่ว่าพวกแพท rank Gold Silver ตอนนี้พี่บอกเลยว่ามีแต่ rank พี่คิดว่าน่าจะเป็น rank Con มาเก็บดาวมาเล่นกันนะ พี่ตอนนี้พี่เล่นช่วงตีหนึ่งนะ ยิ่งแบบโหยิ่งหนักเลย ยิ่งตีสองขึ้นไปนี่โอ้โหยิ่งหนัก พี่บอกเลย แต่เกมนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เกมนี้ไม่เท่าไหร่ก็ถือว่าง่าย ก็เทคนิคนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ตั้งแต่ rank เริ่มต้นนะครับ rank Bronze จนถึง Con เลยนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะเล่นยากง่ายไปตามสถานการณ์นะครับ ตาม rank นะ โอเค ก็ชมกันยาวๆต่อไปนะครับสำหรับมาแกงก้าตัวนี้นะครับ พี่ก็จะใช้เพิ่มเติมนะ พี่จะบอกว่าเออพี่ใช้ rune เท่าที่มีนะ เป็น ไอ ดี เริ่มต้นนะครับ ก็คือตอนแรกมันมีไฮยาเตะใช่ไหมพี่ก็เลยใช้ rune ไฮยาเตะนะครับมามาเล่นมันก็จะตีเร็วๆหน่อย แต่ว่าถ้าใครมีแบบว่าพวก rune เวท Desolate Spirit Sustain อะไรอย่างงี้ก็เอามาใส่ให้มาแกงก้านะครับ ก็ส่วนพวกพลังก็ก็เอาฮิวมานะครับ ก็ก็จะดีในการ fight หรือช่วยทีมนะครับ ถ้า มีฉีก็เอาฉีมาแทนวอขานก็ได้ ถ้ามีเรียวมะก็เอาเรียวมะมาแทนก็ได้นะครับ พวกที่ตีแล้วสามารถดูดเลือดได้ก็คือเราจะปั่นป่วนอย่างเงี้ยไปทั้งเกมนะครับ แต่ว่านี่ก็คือ ไอ ดี ใหม่กันหมดเลย ก็ไม่ค่อยมีตัวละครก็ใช้เท่าที่มีนะครับ ก็ชมกันต่อเลยนะครับ สำหรับใครที่ดูแล้วชอบคลิปแนวนี้นะก็กดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Miracle.Gamer นะครับสำหรับใครที่แต่สำหรับใครที่ดูมานานแล้วเนี่ยไม่กดให้กันเนี่ยก็ถือว่าใจร้ายใจดำมากเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดให้เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับว่า เออพี่ทำคลิปมาถูกทางแล้ว โอเคครับขอบคุณครับ ดูกันยาวๆต่อไปเลยนะ พี่ไม่ พูดต่อละ